นมัสเต สวัสดีค่ะ Shanti Bo Yoga ค่ะ ใครที่มีปัญหาปวดหลัง แก๊สในกระเพาะอาหารเยอะ ท่านี้เหมาะสำหรับคุณมากๆเลยค่ะ เพราะว่าท่าที่เราจะมาทำในวันนี้นะคะ ชื่อว่า Pawanmuktasana ค่ะ ส่วนภาษาไทยก็คือกอดเข่าขับลมค่ะ ข้อควรระวังของท่านี้นะคะ ก็คือคนที่ตั้งครรภ์อยู่ หรือว่าเพิ่งจะผ่าตัดมาใหม่ๆเนี่ยยังไม่ควรทำนะคะ นอกจากนี้นะคะ ใครที่มีปัญหาเจ็บตรงกระดูกต้นคอ หรือว่ามีปัญหาเรื่องหมอนรองกระดูก ควรจะทำอย่างระมัดระวัง หาผ้ามาลองเพื่อ support หรือว่าถ้าทำไม่ไหวนะคะ ข้ามไปได้เลยค่ะ ท่านี้นะคะจะเป็นท่าที่เราจะเน้นในการนำขามาแนบชิดติดกับท้อง เพราะฉะนั้นแล้วก็ไม่ควรฝึกตอนที่ท้องเราอิ่มมากๆด้วยนะคะ ประโยชน์ของท่านี้นะคะ อย่างที่บอกไปแล้วก็คือจะช่วยคลายบริเวณหลัง นวดหลังของเรา ช่วยในเรื่องของอวัยวะภายในช่องท้องค่ะ ทั้งขับลมแล้วก็ย่อยอาหารได้ด้วย ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปฝึกกันเลยค่ะ สำหรับใครที่มีอาการบาดเจ็บนะคะ อย่าลืมนำหมอนแบบนี้ก็ได้ค่ะ หรือว่าจะเป็นผ้านะคะ มาเพื่อใช้รองบริเวณ คอ หัวไหล่ หรือว่ารองบริเวณหลังล่างของเรานะคะ ถ้าเกิดใครไม่มีปัญหาก็ไม่ต้องใช้ก็ได้ค่ะ เริ่มต้นด้วยการนอนหงายนะคะ จากนั้นรวบขาเข้ามาชิดกันนะคะ มือเราจะคว่ำวางไว้ข้างๆลำตัว หายใจเข้าลึก ออกยาว เดี๋ยวเราจะทำทีละข้างก่อนนะคะ เริ่มจากข้างขวาค่ะ เราจะยกเข่าขึ้นมานะคะ นำมือมาประสานกันไว้ใต้เข่าค่ะ หายใจเข้า หายใจออก ค่อยๆดึง หัวเข่าลงมาให้หน้าขาเนี่ยแนบชิดติดกับท้องของเราให้ได้มากที่สุดเลยนะคะ คลายค่ะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะกอดเข่าลงมาแล้วก็ยกศีรษะด้วยนะคะ ถ้าใครทำแล้วรู้สึกว่าเจ็บหรือว่าเกร็งมาก สามารถลดศีรษะลงก่อนได้ เพราะว่าท่านี้เนี่ยเราจะเน้นให้หน้าขาติดกับหน้าท้องนะคะ เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นจะต้องยกศีรษะค่ะ หายใจเข้า หายใจออกกดกอดเข่าลงมาค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะหายใจเข้า หายใจออกยกศีรษะขึ้นมา พยายามให้จมูกนะคะ ใกล้กับเข่าให้ได้มากที่สุด หรือใครแตะได้นะคะ ให้ทำได้เลยค่ะ ส่วนเท้าของเราจะปล่อยสบายๆ ค่อยๆวางศีรษะลงค่ะ ส่งเท้าขวาออกไปนะคะ ต่อไปทำขาซ้ายนะคะ ยกขึ้นมาค่ะ ประสานมือกอดใต้หัวเข่า หายใจเข้า หายใจออกกดหน้าขาลงมาค่ะ กอดลงมา ให้ขาของเราชิดติดกับท้องนะคะ คลายค่ะ ต่อไปเราจะยกศีรษะนะคะ หายใจเข้า หายใจออกยกศีรษะขึ้นมาค่ะ พร้อมๆกับกอดเข่า ดึงเข่าใกล้กับจมูกค่ะ ตาเราจะมองไปที่หัวเข่าได้นะคะ สาม สอง หนึ่ง คลายค่ะ ลดศีรษะ ส่งเท้าซ้ายไปค่ะ พักสักครู่หนึ่ง ต่อไปเราจะมากอดทั้งสองเข่านะคะ ค่อยๆยกเข่าขึ้นมา นำมือมาประสานกันกอดไว้ใต้เข่า แต่เกิดใครนะคะ มีความยืดหยุ่นแล้ว สามารถนำมือนะคะ มาจับที่ข้อศอกแบบนี้ได้เลยนะ เดี๋ยวโบจะทำแบบท่าประสานให้ให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ หายใจเข้า ออกกดเข่าลงมาค่ะ ดึงให้หน้าขาแนบชิดติดกับหน้าท้องค่ะ หายใจเข้าลึกออกยาว ต่อไปเราจะยกศีรษะขึ้นนะคะ หายใจเข้า ยกศีรษะขึ้นมาค่ะ พอหายใจออกนะคะ ให้เราพยายามนำจมูกของเราค่ะ ไปใกล้กับระหว่างหัวเข่าตรงช่องตรงกลางนะคะ ให้ได้มากที่สุดค่ะ สาม สอง หนึ่ง คลายค่ะ ค่อยๆปล่อยมือวางที่แมทนะคะ เหยียดยืดขาของเราออกไปทั้งสองข้างค่ะ แล้วพักในท่าศพได้เลย ท่าแก้ของท่านี้นะคะ ก็คือท่าปลา โดยการที่เราจะรวบขาทั้งสองชิดค่ะ คว่ำมือไว้ข้างๆลำตัวนะคะ จากนั้นนะคะเราจะกดแขนทั้งแขนของเราเนี่ยให้แน่นๆเลยนะ แล้วเราก็จะค่อยๆดันอกขึ้นมานะคะ ยกศีรษะ ให้ศีรษะเนี่ยแตะอยู่ที่แมทค่ะ ทำเท่าที่เราทำไหวนะคะ ใครทำไม่ไหวให้เราพักในท่าศพได้เลย สาม สอง หนึ่ง ค่อยๆยกศีรษะ วางลงนะคะ ลดหัวไหล่ แล้วพักอยู่ในท่าศพสวาสนะได้เลยค่ะ หายใจเข้าลึก ออกยาว ท่านี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ แถมมีประโยชน์มากๆด้วย ในระหว่างท่านะคะ เราสามารถค้างท่าไว้ได้ แต่อย่าลืมหายใจเข้าลึกออกยาว และโฟกัสให้หน้าท้องติดกับหน้าขาให้ได้เยอะๆเลยนะคะ เพราะว่านอกจากช่วยขับลมแล้วก็ยังคลายหลัง เราสามารถทำบนที่นอนในช่วงที่ก่อนนอนหรือว่าตื่นนอนตอนเช้าก็จะช่วยยืดได้ดีมากๆเลยค่ะหวังว่าท่านี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้กับ Shanti Bo Yoga ให้ด้วยนะคะ ใครทำแล้วรู้สึกอย่างไร คอมเมนต์มาคุยกัน หรือว่ามีปัญหาตรงไหนทักมาพูดคุยกันได้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ